สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่กับช่องเต๋าสายกลางเนาะครับกาสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมมาทุกคนเนาะครับมาอยู่ที่บ้านสกลเนาะครับตำบลตะเคียนเนาะครับนี่มาเบิ่งเขาหว่านปลาเขาว่ามีปลาบึกใหญ่เนาะครับนี่ปลาบึกยักษ์ประมาณโตละกี่ร้อยกิโลเนาะครับผมก็เลยพาทุกคนเนาะครับมาเบิ่งเขาหว่านปลาหนองเนาะครับนี่ แพ400เนาะครับยืนฟัง200เนาะครับนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนาะครับย่างเบิ่งบรรยากาศข้างๆเนาะครับ ตอนนี้เนาะครับทุกคนเขาจะได้หว่านแล้วเนาะใกล้จะถึงเวลาแล้ว ต่างคนต่างไปยืนลงในแพเนาะครับของตัวเองเนาะนี่ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ200กว่าแพเนาะ ฟังบ่ค่อยมีเนาะฟังบ่ค่อยมีฟังก็ ห่างๆแน่เนาะ ส่วนมากเขาจะหว่านแพเนาะครับทุกคนแพ400ยืนฟัง200แพมันจะได้เปรียบเนาะครับเขาจะได้หว่านอ้อมอ้อมหมดเลยเนาะบ่คือฟังจะหว่านได้ข้างเดียว นี่ทุกคนต่างยุกขึ้นแล้ว
ฮัลโหล รวมเด้งแล้วบางโอนบาท ขอบพระคุณนะครับเสียแหน่ทุกคนทุกท่านนะครับผมบาท1 2 3ลุย
อ้าว เปิดงานแล้วหว่านแล้วอ้าวโว้ทุกคนต่างหว่านแล้วทุกคน รอชมว่าจะได้ปลามีหยังแน่เนาะ ตอนนี้มีคนได้แล้วเนาะครับทุกคนนี่ปลาบึกไง โอ้ โห โอ้โห พาทุกคนมาชมไกลๆเลยเนาะครับนี่ตัวใหญ่แห้งนี่ ใหญ่ประมาณเท่าคนเลยเนาะนี่เห็นบ่นี่ เบิ่ง ก็ประมาณเกือบ100โลประมาณนี้เนาะนี่ บัตร400คุ้มแล้วนี่คนเดียวนี่
เอาอีกมีตั้งหลายตัว
อ๋อมีหลายตัวป่ะ โอ้โห ตอนนี้มีคนถือปลาบึกอีกแล้วเนาะครับเจ้าหนึ่งนี่กำลังซอยกันเอาขึ้นเนาะนี่ รอฉุนรอชมเนาะครับว่าจะได้บ่เนาะ
เสื้อส้มมากี่คน3 คนเลยลงไปช่วยว่า อยู่ตรงนี้ใครก็จะ
นั่นแสดงว่าได้แล้วเนาะครับทุกคนนี่ จะช่วยเอากันเอาขึ้นเนาะประมาณ3คนนี่กำลังขึ้นแล้ว ตอนนี้เราเห็นหางมันขึ้นมาแล้วเนาะเพิ่นดึงหางขึ้นมาแล้ว
ท้ายเรือนะท้ายเรือ ปลาขึ้นท้ายเรือเมื่อกี้น่ะ
เห็นหางบ่เนาะครับนั่นหางปลา โอ้โห ใหญ่แห้ง ตอนนี้มาซอยกันประมาณ5คนแล้วเนาะนี่เพื่อจะเอาปลาขึ้น
คือจะโอบเจียดูกันเต้ ไรก็ไร
นะครับทุกคนนี่ตอนนี้ถึงตัวที่3แล้วเนาะนี่กำลังซอยกันไปเอาขึ้นมาอีกเนาะนี่ รอลุ้นรอชมว่ามันจะได้ตัวขนาดใหญ่ส่ำนี้บ่เนาะ ตอนนี้ถูกแล้วประมาณ3ตัวเนาะครับทุกคน ตัวนี้ตัวที่1แล้วก็จะมีตัว นี้เนาะครับอยู่นี่ตัวที่2แล้วก็ฟังพูนอีกเนาะครับเป็นตัวที่3โอ้ โดนคนเนาะครับนี่รอลุ้นรอชมกันเมิดนี่ มาลุ้นปลาในกันเนาะครับว่าจะเอาขึ้นได้บ่เนาะ โอ้โห ตอนนี้ป้าสู่คนอยู่เนาะครับนี่บ่อยากขึ้นจากน้ำเลย <laughs> โหมองเห็นแต่หางตัวใหญ่เนาะ โอ้
ไปแต่มาสลับ
แต่โซนฟังผีเนาะฟังผียังบ่ทันมีคนโดนปลาเนาะครับนี่ ข้างๆฟังผีบ่มีคนถือเนาะ นี่ทางพุ่นเงียบเหงาแต่ฝั่งกลางๆนี่จะมีคนได้หลายแล้ว3ตัวแล้ว เอาเข้าฟังแล้วเนาะครับนี่ ต้องลากมาถึง3คนเนาะครับทุกคนนี่เพราะว่าเป็นปลาตัวใหญ่ นี่ มาลุ้นมาชมกันเนาะครับว่ามันจะได้ตัวใหญ่ซ้ำตัวนี้บ่เนาะครับนี่ตัวที่2ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเนาะครับนี่ตัวนั้นจะเป็นตัวที่2นะครับ หนองบ้านสะก้อนเนาะครับ ตำบลตะเคียนนะครับอำเภอ กาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นี่โอ้โห โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเนาะ คิดว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะครับต้องใส่3-4คนเนาะครับเอามาเข้าฟัง <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวที่2โอ้ โอ้
ต้องยกคนเดียวเด้อเอาถึงเอาไปได้
ตัวนี้ใหญ่มาก เอาเข้าฟังต้อง3คนถึง4คนเบิ่งอู้มันใหญ่แฮง
ได้สองละ
บัตร400ถือว่าคุ้มเนาะนี่คนเดียว
ใช่
ทางนู้นโดนอีกแล้วนี่นี่ ตัวที่3ตัวที่4แล้วทุกคนนี่โอ้ คูณ โอ้
ทำไมมันไม่ออกโอ้ติด ปากเนี่ยมัดเขามัดไว้เส้นหนึ่ง
โอ้ ลุงแกเอาแหใหญ่มาเลยถ้ารู้ว่าเป็นปลาบึกนี่
ก็มันในปากนี่ นี่มัดในปากแก
โอ้ ครับ
นี่มัดปากไว้เดี๋ยว
ต้องเอาเชือกมัดปากไว้
มัดปากไว้เส้นเล็กนี่
อ๋อถ้าไม่มัดไม่อยู่ นู่น
ดึงออกไป
โอ้ตอนนี้ละวุ่นละเวียหมดแล้วมีแต่คนได้ปลาใหญ่ <laughs> โอ้ ละวุ่นละเวียหมดแล้วนั่น ฝั่งนู้นก็ละวุ่นละเวีย
เอา
<laughs> เอา
เรียกตาจัน
ไหนว่ามีปลา
มีคนได้โต้ที่3แล้วเนาะครับนี่โต้ที่3โต้ที่4โต้ที่5ยังไม่เอาขึ้นนี่ ตัวนี้ตัวเป็นตัวที่3นี่ฝั่งนี้นี่จะเป็นตัวที่4น่าจะใหญ่เนาะครับทุกคนนี่เบิ่ง คนเยอะนี่คนมุงเยอะนี่ในน้ำนะ ละวุ่นละเวียเลยตอนนี้ ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่5นี่ เขาบอกว่ามีทั้งหมด10ตัวป่ะพี่10ตัวครับนี่รอดูตอนนี้มี5ได้5แล้ว
ลูกเอาเชือกมา
ไอ ตัวนี้มาจากทีมงานไหนพี่
เบอร์เชษครับ
อ๋อเบอร์เชษป่ะครับนี่โอ้อำเภอเบอร์เชษนี่ ตัวที่3อำเภอเบอร์เชษนี่ตัวที่1มาจากบุรีรัมย์นะครับนี่ตัวที่2พนมดงรักนี่พนมดงรักนี่ตัวที่3โอ้ต้องเอาใส่แหถึง 3-4 ปากเนาะครับมาง่วมซอยกันเนาะ
มันตายเลย
โอ้ตัวนี้ตายแล้ว อ๋อ
ตรงนี้ผู้วันผู้เดียวละ อ๋อเชือกมามัดปาก
ครับเดี๋ยวเอา
เชือกอยู่ใน
เอาดังแรกอยู่ให้ดังแรก
โอ้ดังแรก
มีอยู่
นี่เนาะครับตัวที่4โอ้ใหญ่แห้ง
ยัง
โอ้โห
เกือบจะเผือกเกือบจะเผือก
ครับตัวเป็นล้านครับปีหน้าเผือกแน่เนี่ย ว่าเบอร์ไก่เนาะครับ
ไปเถอะ ขอไปเผือกขอไปเผือกเถอะ
โอ้โห นี่ตัวใหญ่แห้งตัวนี้ก็จะ ที่เอาขึ้นเนาะครับประมาณ10กว่าคนนี่ พี่ มาจากไหนครับนี่
อ๋อนี่ทีมงานเขา
ทีมงานไหนนี่ทีมงานไหนนี่ มาจากไหนครับลุง
ทับทัน
ห้วยทับทันบ่ ทับทันทับทันโอ้โห
บ้านทับทัน
มาจากบ้านทับทัน
ถ้าห้วยต้องนู่นทางที่เกต
มาจากบ้านทับทันโอ้โห ต้องช่วยกันเยอะๆเนาะครับนี่หลายๆคนจะเอาขึ้นได้
นี่ฮะทีหนึ่งเดินทางทีหนึ่ง ไปคนเตกทีหนึ่งสองคน
ตัวที่หาโอ้ ตัวนี้ก็บ่ค่อยใหญ่คือตัวฟังผุนเนาะ
ตัวเล็ก
ครับตัวนี้ตัวเล็กเนาะนี่ ครับตัวนั้นใหญ่ตัวนี้ใหญ่
แค่นี้ยังเล็กเลยไม่รู้จะพูดขนาดเลยเนาะ
ตัวที่5มาจากพี่มาจากไหนครับนี่
มาจากบ้านทำนบครับ
มาทำนบโอ้นี่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นี่ คนได้มาจากบุรีรัมย์เนาะตัวที่5
ตัวตรงนี้แหละ
โอ้นี่เนาะครับทีมงานทับบานทับท่านนี่เนาะครับเพิ่นได้ป้าใหญ่เพิ่นดีใจ <laughs> นอนเกลือกับป้าเลยนี่โอ้โห นี่เนาะครับโอ้ ถือว่าใหญ่แห้งเนาะ โอ้โห ต้องเอาไปซับขายกิโลละ100เนาะ ตั้งใจจะกินหมดนี่เนาะครับทุกคน
โอ้เยอะแยะตัวโลละร้อย
ถ้าเอาตั้งตัวอย่างนี้ก็ได้เงิน
บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้เนาะครับนี่บางคนก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะขึ้นจากแพแล้วนี่ นี่ นะครับผมก็ได้พาทุกคนนะครับมาเบิ่งวิธีการหว่านปลาเนาะครับการหาปลาเนาะครับปลาหนองเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหลายเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ